ให้เรียกว่าขาบางที่โป ไม่รู้สักเท่าไหร่กาฉันที่ดูไม่ดี เอาเธอออกมาอย่ามองแต่ละที่ไม่เห็นจะมีอะไรสวยเลย ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์
อ่ะไม่มาแล้วยังมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ไม่ต้องมาเขินมันไม่ใช่เรื่องจริง
เธอมีเสน่ห์ มากมาย
เธอน่ารักเหมือนควายมองใกล้ๆเหมือนกระทิง
เฮ้ยบอกอะไรให้นะพรุ่งนี้มึงโดนปลดแน่สัตว์บอกเลย
โดนทุบ ไปหนึ่งที
บอกอะไรให้นะพรุ่งนี้มึงโดนปลดแน่ไม่เกี่ยวกูนะบอกไว้ก่อนนะ
สองที
โดนทุบไปสองทีแล้ว
ผมไม่เกี่ยว
อาติมีคนบอกให้เล่น
โซขนาดนี้
อาติบอกให้เล่นอาติบอกให้เล่นอาติบอกให้เล่นหมอเมเบลอาติบอกให้เล่น
อุ้ย
ผมไม่รู้เรื่อง
ไม่เกี่ยวนะ
ประจำเดือนเข้ามานะฮะเขาดุขนาดนั้น
ไม่เกี่ยวนะ
หรือประจำเดือนหมดแล้วครับ
ดูน่ารักเหมือนควายมองใกล้ๆเหมือนกระทิง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่าไปอยู่กับกุ้ง
ไอ้ยังเอา
ดำเป็นดินสอขนาดอีอ่ะ
ไอ้อีโคตรดำ
ปิว
เออเอาดีดี
เอาดิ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 สักที
ไปเป็นพระนคร
ใครไม่เรียกหมอมาใครไม่เรียกแกมา
เอาให้ล่วงเอาให้ล่วง
ยงอยู่ไหมครับ
ใครฉีดยานะ
พอ
มานี่มานี่มานี่
เมาเลย
ได้มาหาผมครับผม
ต่อยผู้หญิงโคตรแมน
พี่ยิ่งยงอยู่ไหมครับ ไม่อยู่ครับ
ร้องเพลงไม่โดนแต่ไอ้ขี้กีโดนนี่คืออะไรวะ
ใช่เขาแบบ
เรียบร้อยครับ
ทางเดินไม่ค่อยดีน่ะ